สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MS Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเรื่องของงบกระแสเงินสดครับ โอเคครับ ยังอยู่กันในซีรีส์ของการวิเคราะห์งบการเงินใน Level Basic นะครับผมจากตอนที่แล้วที่ได้พูดถึงเรื่องของการดูงบกำไรขาดทุนนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดูกิจการว่า เอ๊ะ มันกำไรหรือขาดทุนนะครับ แต่แต่นะครับเราก็ยังเชื่อเขาไม่ได้ เพราะว่างบกำไรขาดทุนเนี่ยบันทึกเงินที่ยังเก็บไม่ได้เข้ามาด้วยนะครับ หมายความว่าไง พูดง่ายๆเลยก็คือพวกที่ขายแล้วยังเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ ขายเป็นเงินเชื่อ ขาย subscription หรือรายการต่างๆที่ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนกำไรที่มันยังไม่ได้เป็นตัวเงินจริงๆเข้ากระเป๋าอ่าหมายความว่าถ้าลูกค้ายกเลิกออเดอร์ในงบกำไรขาดทุนก็อาจจะตัดรายได้ตรงส่วนนั้นออกไปได้นะครับ ลูกค้าไม่เอาของหรือไม่จ่ายหนี้พูดง่ายๆคือชักดาบนั่นเองนะครับ รายการนั้นมันก็หายไปเลย แล้วถ้าเป็นยิ่งเป็นก้อนใหญ่ๆเก็บหนี้ไม่ได้เยอะๆเข้าเนี่ยบอกเลยว่ากระทบหนักมากนะครับ ดังนั้นงบกำไรขาดทุนเนี่ยมันก็ดูได้ในระดับหนึ่งนะแต่วันนี้เราจะมาดูงบกระแสเงินสดกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของงบกระแสเงินสดนะครับผมจะอยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสักนิดนึงนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า งบกระแสเงินสดกับงบกำไรขาดทุนนะฮะถ้าใครเคยเรียนบัญชีมาแล้วก็จะทราบว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่างบกระแสเงินสดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวบันทึกเลยบันทึกกิจกรรมเงินสดเข้า วันนี้เข้าเท่าไหร่ วันนี้ออกเท่าไหร่นะครับ คือบันทึกตรงไปตรงมา ไม่มีแบบว่าเอ้ยรายการนี้ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อแล้วมาบันทึกไม่มีนะฮะสมมติรายการนี้ขายได้ร้อยล้านนะครับ แล้ว รับเงินมัดจำเข้ามา สามสิบ ล้าน งบกระแสเงินสดเนี่ยก็จะบันทึกแบบว่าเงินสดเข้า สามสิบ ล้านนะครับผมไม่ไม่สนใจร้อยล้านไม่สนไม่สนราคาเขาเรียกอะไร สิ่งที่วาดฝันไว้อ่าซึ่งเราไม่รู้ว่าเงินมันจะเข้าจริงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นงบกระแสเงินสดเนี่ยเป็นงบที่ ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้มากที่สุดนะครับงบกระแสเงินสดนะครับมันจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะฮะส่วนแรกก็คืองบกระแสเงินสดจากกิจการดำเนินงานอ่ากิจการดำเนินงานก็คือการค้าขายหรือทำการบริการอะไรทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ ซึ่งงบกระแสเงินสดตรงนี้มันควรจะเป็นบวกเราดูที่บรรทัดสุดท้ายของของในส่วนนี้นะฮะว่ามันใกล้เคียงกับกำไรสุทธิหรือเปล่ามันควรจะต้องใกล้เคียงกันนะครับสมมติกำไรสุทธิห้าสิบล้านแล้วถ้าเกิดมาดู กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเหลือสิบล้านเองพอซูมเข้าไปดูดีๆอ๋อมันเป็นการขายด้วยเงินเชื่อซะส่วนเยอะนะครับส่วนใหญ่เราก็ต้องชั่งใจแล้วว่าเอ๊ะรายการขายเนี่ยมันจะเป็นรายการจริงๆหรือเปล่าเงินจะเข้าจริงๆหรือเปล่านะก็ต้องระวังไว้นะครับผมในส่วนที่สองเขาจะเรียกว่ากระแสเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนตรงส่วนนี้นะครับก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละที่แบบอ่ะทำงานได้เงินเดือนมาใช่ไหมได้เงินมาแล้วเหลือเอาไปทำอะไรถ้าเราเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมันก็หมดถูกไหมเราก็ต้องเอาไปลงทุนเพื่อให้มันงอกเงยขึ้นมานะครับบริษัทเองก็เช่นกันแต่การลงทุนในที่นี้เนี่ยมันจะเป็นการไปลงทุนในบริษัทอื่นซึ่งในส่วนนี้เนี่ยตัวเลขก็ควรจะเป็นค่าติดลบนะครับนั่นหมายความว่าบริษัทเนี่ยได้เอาเงินทุนเนี่ยไป ลงทุนต่อให้มันงอกเงยขึ้นนะครับ คือเหมือนกับในหัวมีมีหัวคิดนั่นแหละว่าเออจะทำอะไรจะทำอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรนะฮะได้เงินมาแล้วก็เก็บเป็นเงินสดไว้แน่นอน อันนี้คือคนที่ไม่รู้จะทำอะไรกับเงินนะครับ ซึ่งลักษณะนี้ก็จะเป็นบริษัทที่อาจจะไม่ไม่มีโปรเจกต์คิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตรงนี้ต้องเป็นติดลบนะฮะ ในส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นส่วนกระแสเงินสดจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ พวกกู้แบงก์การจ่ายหนี้ระยะสั้นการจ่ายเงินปันผลอะไรพวกนี้ ในส่วนนี้ก็ต้องควรจะเป็นค่าติดลบนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาจ่ายเงินปันผลเนี่ยตรงนี้มันก็ต้องเป็นติดลบนะฮะ โอเคครับก็อันนี้จะเป็นวิธีวิเคราะห์งบการเงินนะครับ ง่ายๆสามส่วนด้วยกันนะครับผม ซึ่งไส้ในเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูมันอย่างละเอียดค่อยๆไปนั่งดูก็ได้นะฮะ แต่ว่าหลักๆมันก็จะมีสามส่วนเนี่ยแหละครับ ดูงบกำไรขาดทุน เห็นกำไรแล้วนะฮะ เอากำไรอ่ะมาดูซิว่ามันเป็นเงินสดจริงๆเข้าเป๋าเท่าไหร่นะฮะ หรือว่ามันเป็นแค่ยอดขายที่ยังเก็บตังค์ไม่ได้นะครับ ถ้ามันเป็นยอดขายที่ยังเก็บตังค์ไม่ได้เนี่ยย้ำอีกทีนะฮะว่าไปดูให้ดีเขาขายให้ใคร รายการค้านั้นมันจะมันตังมันจะมาเข้าจริงๆใช่ไหมนะครับ เพราะถ้ามันไม่มาเข้าแล้วแล้วก็รับรองเลยว่าบริษัทไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายปันผลแน่นอนนะฮะ ก็ในการลงทุนในตลาดนะกับบริษัท บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็ต้องดูหลายๆอย่างดูความจริงใจของผู้บริหารอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MS Channel ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวใน คลิปถัดไปจะนำเรื่องของการ ตั้งคำถามเกี่ยวกับงบการเงิน มาต่อยอดลึกลงไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ